เขาใส่แว่นสีแดงแล้วเขาชอบเดินไปทั่วโรงเรียนนะคะ
หัวล้านๆครับ ผมมีสองเส้นข้างบนครับ
เป็นผู้ชายตัวอ้วนแล้วมีหนวดสีดำ
คือนักเรียนเดินผ่านปุ๊บอะค่ะเขาก็จะจับออกมาค่ะแล้วเขาก็จะพูดในโทรโข่งเขาก็จะแบบตรวจความเรียบร้อยถ้าทำผิดปุ๊บก็คือโดนเข้าห้องปกครองเลยอะค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ Sprite Production ขอนำเสนอรายการม.ปลาย ในแง่มุมความคิดเห็นเรื่องวิธีการลงโทษนักเรียนของบุคคล 3 กลุ่ม คือ กลุ่มนักเรียนม.ปลาย กลุ่มคนทำงาน และกลุ่มของคุณครูฝ่ายปกครอง
เคยค่ะ
เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยอ่ะ
ผิดกฎเรื่องระเบียบแบบผมอะไรอย่างงี้
ปีนรั้วโรงเรียนนะคะ
มาสายแต่ว่ามาสายมากๆเลยค่ะประมาณบ่ายโมงเลยค่ะ
ขโมยของครูครับ
ก็อย่างไว้ผมยาว
ผลการสำรวจของ Sprite Production จากนักเรียนมัธยมปลายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 100 คนพบว่าเพื่อนๆ 90 คนเคยทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนกันทั้งนั้น และมีเพียง 10 คนเท่านั้นที่ไม่เคยทำผิดกฎระเบียบใดๆของโรงเรียนเลย
จะไม่สามารถให้ไว้ผมยาวได้ แล้วก็ศัพท์ในสมัยนั้นรู้สึกจะเป็นว่าก้อนผม การก้อนผมเนี่ยเป็นอะไรที่สาวเพศสองเราไม่ชอบเลย แล้วก็ต้องมีการแบบหนีการเข้าแถวในวันนั้น ซึ่งเราก็จะมีสายสืบว่าวันนี้ มีการตรวจผมตรวจเล็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไป
แต่คือไอสิ่งที่จำได้เลยคือตอนม.6 คือด้วยความที่บ้านของอาจารย์เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนมาก เดินประมาณถ้าเดินเนี่ยประมาณเนี่ยไม่เกิน10 นาทีอะถึง บางทีวิ่งหน่อยก็5 นาทีก็ถึงละเพราะฉะนั้นด้วยความที่นิสัยของเด็กใกล้บ้านเชื่อว่าทุกคนเป็น จะไปสาย เพราะว่ามั่นใจว่าฉันแป๊บเดียวฉันก็ถึง
ส่วนมากก็จะเป็นการแกล้งเพื่อน อะไรอย่างนี้เพื่อนเด็กม.ปลายมันจะชอบแอบไปสูบบุหรี่ในห้องน้ำเราก็จะแกล้งตะโกนว่าไฟไหม้แล้วก็สาดน้ำเข้าไปแกล้งมัน หรือก็อาจจะโยนประทัดเข้าไปให้มันตกใจ
และจากการสอบถามเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการลงโทษสุดฮิตของคุณครูฝ่ายปกครองพบว่าอันดับที่ 1 การเชิญผู้ปกครองมาพบ อันดับที่ 2 เป็นการหักคะแนนความประพฤติ อันดับที่ 3 เชิญไปคุยกันในห้องปกครอง 2 อันดับสุดท้ายเป็นการตีและการลงบันทึกความผิด
แต่ปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปนะการวิธีการเลี้ยงลูกก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่าการลงโทษนั้น มันไม่ใช่แก้ไขปัญหาไงอันนี้เวลาที่ผมจะลงโทษเนี่ยผมก็จะดู จะไม่ลงโทษนักเรียนเลยจะถามสาเหตุของการทำผิดเขาก่อน ว่าทำไมถึงทำนี้เช่นมันไปชกเขาเนี่ยถามแรงบันดาลใจให้เขาชกเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เราดูตามสถานการณ์บางทีเขาไม่ได้มีเจตนาแต่เขาเข้าใจผิดบางทีเราก็สามารถชี้แจงและทำให้เขาเข้าใจถูกก็จบได้ไม่ต้องมีการลงโทษแต่ในบางครั้งก็ต้องเป็นการลงโทษเพราะว่าไอ้ความรับรู้แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนต้องผ่านการลงโทษเขาถึงจะรับรู้ว่านี่คือผิด
คือจริงๆถามว่ากฎระเบียบมีความสำคัญยังไงต่อการศึกษากฎระเบียบจริงมันก็มีส่วนเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่แล้วในตัวมันแยกกันไม่ได้ เพราะกระบวนการจัดการศึกษานั้นมันเป็นการพัฒนาคน ต้องให้เป็นคนเก่งคนดีแล้วก็มีความสุขใช่ไหมครับ อยู่บนพื้นฐานสังคมโลก
เรื่องกฎระเบียบนี้คือเรื่องการเรียนรู้อย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่ว่าโรงเรียนต้องมีกฎระเบียบโรงเรียน เป็นสถานกักกันนักเรียนอะไรมันไม่ใช่แต่โรงเรียนคือแหล่งเรียนรู้การเรียนรู้ว่ามีกติกาถ้าเขาไปอยู่ในสังคมเขาก็ต้องเจอกติกาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งในหน่วยงานในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งถ้าเขาเรียนรู้อยู่ในโรงเรียนว่าเขาสามารถปรับตัวเข้ากับกฎกติกาได้ ก็ออกไปข้างนอกเขาก็จะเข้าใจเงื่อนไขต่างๆที่จะเกิดขึ้นเขาปรับตัวไม่ยากและเขาก็จะมีความสุขในการที่จะอยู่ในสังคมได้จริงๆสังคมก็จะเขาอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขด้วย
ถึงแม้ว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราจะไม่ชอบกฎระเบียบกันสักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าไม่มีกฎระเบียบแล้ว ชีวิตเราก็จะขาดความซาบซ่าเหมือนกับขาดสไปรท์ยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ทีมงานสไปรท์โปรดักชั่นขอจบรายการม.ปลายเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ